สวัสดีครับผมเป็นพี่น้องสู้ผู้สุคนครับวันนี้พี่จ่าพาซ่อม สิพามาแก้อาการพัดลมเอื่อยพัดลมช้านะครับ อาการเป็นไงไปเบิ่งครับ อ่าเสียบก่อน อันนี้ขนาดเบอร์สองนะครับ ยังเอื่อยๆครับพี่น้อง นะครับ ไปเบอร์สามเลยครับไปครับ ยังเอื่อยนะครับพี่น้อง มาครับวิธีแก้ถอดปลั๊กก่อนครับ ครับ เดี๋ยวเราทำการถอดเลยนะครับปั๊บมาโอ้โหคุณเคยเลยครับ คุณเคยเลยอันนี้เราทำความสะอาดแต่ เขาสิมีอุปกรณ์ที่ต้องเปลี่ยนนะครับนี่นะครับ สังเกตยังไง แคปสตาร์ท พัดลม ของรุ่นนี้จะอยู่ดังนะครับพี่น้องก็แล้วแต่รุ่นครับบางรุ่นก็อยู่เทิงครับพี่น้อง ยิงตัวนี้ออกมาเลย ตัดออกเลย นะครับเปรียบเทียบค่าเก่าค่าใหม่นะครับเนาะ อ่าเขาจะ ถ่ายดีนะครับอย่าอย่าเพิ่มค่าลายเกินไปครับเดี๋ยวมันจะใหม่ค่าเก่ามันอยู่ที่ เห็นว่า หนึ่งจุดแปด ไมโครฟารัดครับเดี๋ยวเขาจะใส่สองไมโครฟารัดเพื่อให้มันจวดจาดกว่าเก่านะครับพี่น้องครับมาเบิ่งกัน เปลี่ยนเลย อ่าตัวนี้สีแดงนะครับจะเป็น เป็นไฟนะครับพร้อมกัน นะพี่น้องนะ บอกเลย นะครับพันให้เรียบร้อย พันไปเลยนะครับ ง่ายๆ สไตล์พี่จ่า อย่างมากมายครับ อ่ะ มาครับ ครับหลังจากที่เปลี่ยน แคปพัดลมนะครับโดยค่าเก่าเนี่ยเป็น หนึ่งจุดหนึ่งจุดแปด ไมโครฟารัดนะครับอย่างนี้นะ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการเปลี่ยน ขนาดสองไมโครฟารัดนะครับผมก็ เพิ่มขึ้นมาเป็นสองไมโครครับเพิ่มอีก สองไมโครนะครับ อ่ามือผิดจุดครับ ศูนย์จุดสอง ไมโครนะครับ นะครับ อ่า ตัวนี้ที่ได้เห็นที่นะครับก็คือว่า ปุ่มกดมันล็อกไว้อยู่เดี๋ยวเปลี่ยนให้เปลี่ยนให้ลูกค้านะครับตัวนี้เบิ่ง อ่าเดี๋ยวเรามาทำการ test เลยนะครับนะอ่าเบิ่งเปิดจะจะอ่ากากไปเลยนะครับอ่า test ที่เบอร์หนึ่งไปเลย อ่าจากปุ่มหมุนนะครับ อ่าเบอร์หนึ่ง จุดสอง อ่า จวด ไปเบอร์สาม อ่า ครับผลการทดสอบครับอย่างที่เห็นครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นความรู้แล้วก็ เกร็ดเล็กน้อยให้พ่อพี่น้องสำหรับงบ เพียงแค่สี่สิบบาทนะครับแทนที่เราไปเสียร้อยสองร้อย ให้สร้างเพิ่นหรือว่าเฮากับเบิ่งคลิปนี้ บางเทื่อว่าถ้าเฮาใส่ค่าที่สูงเกินไปก็อาจจะบ่ดีต่อนะครับ บวกลบให้บ่เกิน สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ศูนย์จุดสอง นะครับ อ่าเดี๋ยวพอถ้าเร็วเกินไปมันจะเกินขนาดนะครับเดี๋ยวเฮ็ดให้มอเตอร์ใหม่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็หรือว่าเอาค่าเก่าก็ได้นะครับพี่น้อง นะครับหวังว่าคลิปนี้ ก็จะเป็น เกร็ดความรู้เล็กน้อยให้สำหรับสร้างที่ว่าหัดซ่อมเองอยู่บ้านนะครับนะครับพี่จ้ามื้อนี้บ่มีหยังแล้วครับ อ่าฝากไว้เพียงแค่นี้ครับหวานเจี๊ยบ